สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนค่ำๆหน่อยนะฮะ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่นี่กันฮะ กุ้งกรุงกุ้งกุ้งกุ้งเผากาฬสินธุ์นะ อ่า ถ้าใครจะผ่านไปผ่านมา ทางอุดรหนองบัวนะ ก็จะอยู่แยก บิ๊กซีนะฮะ อ่า ยูเทิร์นบิ๊กซีไม่แยก ก่อนถ้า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 มาจากหนองบัวก็อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ก่อนจะถึงบิ๊ก ก่อนหรือเปล่าวะหรือเลยบิ๊กซีวะ เอ้ยเลยบิ๊กซีมานะ แล้วก็ก่อนจะถึงแยกอพลนะ แต่ถ้าเรามาจากอ่าออกอุดรมาจากออกอพลแยกอพลมาก็จะ ยูเทิร์นอยู่ขวามือนะยูเทิร์นแรกเลยนะฮะโอเค เรามาดูกันนิดนึงนะกุ้งนะ กุ้งสามร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะฮะก็จะเป็น ไซส์ตามขนาด อันนี้กิโลนะกิโลละสามร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อย อันนี้คือปลานะครับ ปลาทับทิมนะเขาก็จะเอาใส่บ่อไว้ประมาณนี้นะฮะ เลี้ยงไปด้วยกินไปด้วยเลยนะ ไม่ต้องไปตกไปซิดกุ้งซิดเกิ่งอะไรมันยุ่งยาก <laughs> กินได้เลยตรงนั้นมันมืดนะเดี๋ยวเรามาดู ไซส์ห้าร้อยนะ นี่ไซส์ห้าร้อย ก็จะประมาณเกือบสามนิ้วเกือบสามนิ้ว ใหญ่ เยอะ ก็พอสมควรนะอันนี้สี่ร้อยนะ เราสั่งไซส์นี้บอก อันนี้สี่ร้อยนะที่เราสั่งก็จะเล็กมานิดนึงนะฮะแต่ว่าก็พอสมควรอยู่นะ ก็จะสองนิ้วเนี่ยสองสองนิ้ว
สุดๆเลย
อันนี้คือสดของจริงเลยเขาก็มาตักให้เราเลยนะ
แต่ไม่ใช่
ไซส์นี้นะถ้าจะได้ขายดีนะ เราถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้เข้าห้องน้ำ ก็จะไม่เห็นตอนเขาตักนี่เขาจะเอาตัวนี้มาตัก
นี่คืออะไรคะ ปลาเหรอ
อืม อันนี้ก็กุ้งนะ
ปลาเยอะมากเลย
อันนี้ อันนี้ไซส์ห้าร้อยนะ ผู้ใหญ่นะ ไซส์ห้าร้อย ก็จะเป็นสดๆเลยนะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนูนิดนึงนะที่อ่า เช็คอินด้วยนะ <laughs> กรุง
เอามาถ่ายรูป
อะไรวะเนี่ย
เอาไปถ่ายรูป
สุอะไรวะ กุ้งสวงกุ้ง อ่าเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนิดนึงนะ เอ่อแนะนำนิดนึงนะฮะร้านนี้คือเข้าคนละครึ่งด้วยนะแล้วก็มีฟู้ดมีแก๊ป แพนด้าอะไรหมดมีหมดนะ นี่ครับเมนูแนะนำเน็ตก็จะเป็น หอยนางรมทรงเครื่องก็ร้อยห้าสิบ ตำปูม้าสองร้อยห้าสิบนะค่อนข้าง ข้าวผัดจานใหญ่ร้อยห้าสิบทอดมันกุ้งสองร้อยยี่สิบ แกงเป็นซาผัดส้มก็สามร้อยห้าสิบ สองเกลือนึ่งมะนาวก็ร้อยแปดสิบนะ กุ้งนะไซส์สามร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยห้าร้อย ของหวานก็มีนะฮะมีของหวาน
โอ้ยมีแต่เสียง
ส้มตำปูมาปูมาปูมา เครื่องดื่ม เมนูปูนิ่มเมนูกุ้ง ปลาช่อน ปลานิลปลาทับทิม ปลาเนื้ออ่อนปลาบึกปลาคังปลากระพง ปลาหมึก หมูอ๋อเขาจะแยกเป็นแบบนี้หมูไก่อย่างนี้นะยำ
ห่วย
ทั่วไปแล้วก็ตำ <laughs> ตำก็จะเริ่มจาก หกสิบ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
จะกินส้มตำไหมล่ะ
ข้าว เอาไหมล่ะ
เอาตำอะไร
โอ้ทำไมเยอะจังเธอจะกินหมดไหมนี่กินไม่หมดหรอก
เนาะก็ไม่เคย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารนิดหนึ่งเราสั่งไปแล้วนะ ท่านผู้ชมครับหน้าตามาแล้วนะอ่ากุ้งเราสั่งไปครึ่งกิโลนะ แล้วก็จะมีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ต้มยำนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวลองต้มยำก่อนฮะ ว้าวน้ำข้น อันนี้เราสั่งต้มยำทะเลก็คือ เอาเฉพาะปลาหมึกกับกุ้งเน้นไปเลยสองอย่างนี้นะ อืม อืม เราจะสังเกตว่าเมนูค่อนข้าง ราคาค่อนข้างพอสมควรอยู่แต่ว่าเขาอยู่ได้นานเขาเปิดนานแล้วนะ ผมว่าส่วนหนึ่งมันน่าจะเป็นที่รสชาติอาหาร ต้องยอมรับครับ อยากให้มันโดนนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ แต่ว่า นานๆ ผ่านมาก็ ปีละครั้งสองครั้งปีละครั้ง จะมาส่วนตัวมาหน่วยงานมาเลย มี โต๊ะจัดเลี้ยงนะครับอยู่ตรงนั้น ผมกินผมชอบกินผักเอาแบบ ใส่แบบเมี่ยงๆแล้วนะ อันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะ อืม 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 พอละ กุ้งอะไร <laughs> รสชาตินั่นแหละรสชาติของ ฝีมือ พ่อครัวแม่ครัวเขา ต้องยอมรับ อร่อยจริงฮะอร่อยจริงนะ เดี๋ยวมาดูเออ ลองชิมน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ของพวกนี้มันอยู่ที่น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะ อื้อหือ โอเคฮะไม่ผิดหวัง ยังไงก็ถ้าใครแวะไปแวะมาก็มาด้วยที่นี่นะครับกุ้งเผากาฬสินธุ์บอก โอเคครับ ขออนุญาตกินแล้วกันเพราะว่าหิวมาก อร่อยด้วยร้านนี้โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ